นี่คือ 6 กิจกรรมไฮไลท์พิเศษในงาน DINOLAB BANGKOK 2025 Jurassic Domination นิทรรศการ Interactive ที่จะพาทุกคนไปผจญภัยในอาณาจักรจูราสสิกผ่านโซนต่างๆ คุณจะได้พบกับเจ้า T-Rex ตัวใหญ่ยักษ์ ตื่นเต้นไปกับการนั่งรถไฟผ่านห้องทดลองที่ถูกทำลาย สนุกสนานไปกับการขี่เจ้าไดโนเสาร์กับ Dinosaur Riding ร่วมฟักไข่และดูแลลูกๆไดโนเสาร์ในห้องแลบ เพลิดเพลินไปกับการแสดงจาก Dinolab Live Show และทดลองขุดฟอสซิลจำลอง และที่แฟนๆจูราสสิกพลาดไม่ได้เลยก็คือโซนของที่ระลึกที่ขนมาให้ช็อปกันอย่างจุใจ มาร่วมสำรวจโลกยุคจูราสสิกได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 16 เมษายนนี้ที่ Attraction Hall ชั้น 6 ICONSIAM เพียงออกจาก BTS สายสีทองเดินเข้าประตูมาแล้วเลี้ยวซ้ายมาขึ้นลิฟต์ที่สยามทาคาชิมายะ กดไปที่ชั้น 6 เลี้ยวซ้ายมาก็ถึงแล้ว นิทรรศการ DINOLAB BANGKOK 2025 Jurassic Domination พิเศษสำหรับสมาชิก ONESIAM รับส่วนลดเพิ่มทันที 5% เมื่อกดเก็บ voucher และซื้อบัตรเข้าชมนิทรรศการบน ONESIAM Super App เท่านั้นนะ